โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมอพกปีไก่เช่นเคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Zenless Zone Zero นะครับวันนี้ตอบคำถาม EP สอง นะครับเดี๋ยวจะพยายามเพิ่มเวลาให้นะครับเพราะมีคนบอกว่ามันไม่จุใจนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามจะให้มันยืดเยื้อไม่ให้มันยืดเยื้อจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้มันอยู่ใน rate ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันน้อยมากๆก็แสดงว่าคำถามมันไม่พอนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ at golden เติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
เริ่มกับคำถามแรกนะครับคำถามแรกนะครับเขาบอกว่า คอนเทนต์ดีมากเลยครับอยากรู้วิธีเพิ่มเวลไวๆบ้างครับคือตอนนี้ quest ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนี่คือเขาเน้นเลยนะว่าเขาทำ quest ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วคือ quest หลักไม่มีแล้วนะครับเพชรกับเวลเนี่ยหาไม่ค่อยได้แล้วนอกจากเอาแบตเตอรี่มาเพิ่มในส่วนตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดถ้า quest ทุกอย่างของคุณเสร็จหมดแล้วนะแล้วคุณไม่มีอะไรแล้วแบบส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องรอกิจกรรมครับเนี่ยกิจกรรมกิจกรรมพวกที่ที่มาให้เราเล่นพวกนี้เนี่ยพวกอะไรพวกนี้นะครับจะได้พวก Polychrome นะครับจะได้พวก Polychrome ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของอะไรมากมายพวกนี้นะครับก็คือต้องรอเนื้อเรื่องหลักเข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องรองกิจอีเวนต์พวกนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำรายวันใช่ไหมการทำรายวันได้หกร้อยนะครับแล้วก็ทำ quest ประจำสัปดาห์ได้อีกสามร้อยนะครับแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ให้หมดนะครับก็จะได้อยู่ประมาณเท่านี้นี่คือวิธีเก็บเวลที่เร็วที่สุดแล้วครับมันไม่มีวิธีการที่จะได้เยอะไปกว่านี้แล้วซึ่งถ้าใครอยากจะเวลเร็วกว่าคนอื่นเขาก็ต้องใช้แบตเตอรี่เยอะที่สุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยถ้าเรามี Polychrome พอหรือเรามีแบตเตอรี่ชาร์จแต่ละวันเนี่ยถ้าเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถเก็บเลเวลได้เร็วกว่าคนอื่นแต่ว่าผมคิดว่า ถ้าเราอยู่ในช่วงเลเวลหลังๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรีบเลเวลแล้วนะครับเพราะว่าเราหาทรัพยากรดีกว่าครับหาพวก disk drive หาพวกของอะไรต่างๆที่เอามาทำให้ตัวละครเก่งหรือว่าปั้นตัวละครเอ่อทำหา disk drive หาอะไรรอตัวละครใหม่ๆดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปมุ่งเน้นที่จะเก็บเลเวลเนี่ยมันน่าจะยากแล้วนะครับส่วน Polychrome เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยยังไงก็ยากอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องรอกิจอีเวนต์เท่านั้นนะอ่าโอเคสำหรับใครที่เป็นสายที่แบบว่าเลเวลยังไม่เยอะนะครับเลเวลสักสามสิบบวกๆเนี่ยอ่าช่วงนี้ก็ทำ quest ไปให้หมดนะครับทำ quest ทำกิจกรรมอะไรให้หมดนะครับเพื่อจะได้หาทรัพยากรได้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับเพราะว่าหลังเลเวลสี่สิบหลังเลเวลสี่สิบ สี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยอ่าช่วงเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่าเราจะเก็บเลเวลช้าแต่ว่าทรัพยากรเราจะหาได้ไวกว่าปกตินะครับเพราะว่าการจะหา disk drive ระดับ S หรือหาอาวุธหรือหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามที่สองกันบ้างฮะคำถามที่สองนะครับ จากคุณยูเมโกะนะครับเขาถามว่าสงสัยจังเลย ถ้าเรามีทั้งค่าเกราะเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกราะเนี่ยมันจะลดอันไหนก่อนระหว่างเกราะเปอร์เซ็นต์กับลดเกราะนะครับอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ค่า pen กันบ้างนะครับ
One,
คือคือทุกคน
two,
งงใช่ไหมครับ
yes, I'm accounted for.
ว่า pen สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำงานยังไงใช่ไหมจริงๆผมก็มีคลิปที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง pen ไปนะแต่ทุกคนอาจจะงงนะครับทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ pen เร ratio เนี่ย pen ratio เนี่ยคือค่า pen ที่จะเราเราจะลดคู่ต่อสู้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนส่วนใน Disk Drive เนี่ยมันจะมีค่า pen ที่เป็นเลขตายตัวอยู่นะครับซึ่งอย่าง Disk Drive อันเนี้ยก็จะเป็นเลขหกถูกไหมอ่าอันเนี้ยมันแยกกันยังไงคือเอ่อ pen pen โดยปกติทั่วไปโดยที่มันเป็นเลขเดี่ยวๆอย่างเงี้ยครับก็คือมันจะใช้เลขนี้เป็นค่าหลักเลย โดยที่ไม่คำนึงถึง monster นะครับอย่างเช่น monster มีค่า pen อยู่ที่หนึ่งร้อยเรามี pen หกเราก็จะลบค่าเกราะศัตรูหกแต้ม อ่ะอันนี้คือไม่เปอร์เซ็นต์นะแต่ทีเนี้ยพอมันเป็น ratio พอมันเป็น ratio คืออะไรครับ ratio ก็คือมันเป็น ถ้าถ้ามอนมีค่า defense เท่ากับหนึ่งร้อยเรามีสามสิบหกใช่ไหมก็เท่ากับว่าเราลบไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้เราก็จะได้เจาะเกราะอยู่ที่สามสิบหกแต้ม อ่ะอันนี้งงไหมครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามอนมีสองร้อยก็สามสิบหกคูณสองได้กับเท่าไหร่อ่ะนั่นก็คือแต้มเจาะเกราะที่เราได้เพราะฉะนั้นอ่ะ ค่า pen ratio จะแปรผันตามเกราะของศัตรูนะครับแต่ในทางกลับกันคือค่า pen ทั่วไปเนี่ยจะจะแปรผันตรงตามตัวเรานะครับถ้าเรามีค่า pen อยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วยต่อให้ monster มีค่า defense แค่ห้าสิบเราก็ลบหนึ่งร้อยหน่วยทำให้ monster เนี่ย ค่า defense ติดลบห้าสิบหน่วยนั่นเองนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะ อ่า หวังว่าจะเข้าใจนะครับในส่วนของตรงนี้ <coughs> ในข้อนี้นะครับ มันอันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างลดเกราะกับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเรามาดูคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ที่สามเขาบอกว่าที่เขายังไม่ฮิตเล่นสามธาตุเพราะว่ามันแปะธาตุได้ไม่เร็วพอหรือเปล่าเอาจริงถ้าเล่นคงยากถ้าลองเองในชิยูอ่ะจริงๆ เอ่ออันนี้ผมผมตอบไปหรือยังอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมรู้สึกว่าเออมันอันนี้อันนี้ผมผมจำไม่ได้แต่ว่าคร่าวๆเหมือนผมตอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตอบอีกทีแล้วกันก็คือสามธาตุมันแปะธาตุได้เร็วไม่พอถูกต้องครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่จะมาเล่นแปะธาตุจริงๆณปัจจุบันตอนนี้มีแค่ไม่กี่ตัวครับถ้าเกิดเอาตัวล่าสุดเลยก็คงเป็น ก็คงเป็นจูยวนนะครับจูยวนแปะธาตุได้ไวที่สุดนะครับเท่าเท่าที่ผมลองมานะจูยวนน่าจะแปะธาตุไวที่สุดแหละนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปิปเปอร์ครับปิปเปอร์แปะธาตุไวแต่เป็นธาตุกายภาพนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือถ้าจะเล่นการผสมธาตุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่ค่อยมันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในชิยูเท่าไหร่นะครับต้องรอตัวละครในอนาคตนะครับโอเคเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปอีกบ้างครับคอมเมนต์ต่อไปก็คือเอ่อยูเมโกะนะครับ ถ้าเรามีค่าเจาะเกราะเปอร์เซ็นต์อันนี้อ่านไปแล้วโอ้อันนี้คุณยูเมโกะเขาถามไว้เยอะนะถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเรามีค่า def หนึ่งหน่วยของเกมมีผลต่อกี่ damage หรือมีผลต่อหน่วยมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่าอันนี้ผมสรุปแล้วกันนะครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ค่า def เนี่ยเราไม่ต้องมานับเป็นหนึ่งหน่วยครับ เรานับไปเลยว่าค่า def ศัตรูเยอะหรือน้อย และเรามีค่า pen หรือค่า pen ratio เนี่ยเยอะหรือน้อย ถ้าเรามีค่า pen ratio เยอะเราตี monster ได้แรงขึ้น ค่า def หนึ่งหน่วยเนี่ยไม่ต้องไปนับเลยครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ค่า def หนึ่งหน่วยในการจัดการได้อ่าสมมุติสมมุติว่าผมผมถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ไปว่า def หนึ่งหน่วยของ monster ที่ลดลงเนี่ยเราจะตีแรงขึ้น สิบสอง หน่วยอ่าถ้าเกิดเราคิดแบบนี้นะมันก็มันก็จะทำให้เราเราคิดได้ง่ายใช่ไหมถ้าคุณคิดแบบนั้นว่ามันคิดได้ง่ายใช่ไหมแต่ว่าปัญหาหลักๆ คือเราไม่รู้ครับว่า def monster มีเท่าไหร่ อ่านึกออกไหมพอเราไม่รู้ว่า def monster มีเท่าไหร่ เราไม่จำเป็นที่ต้องรู้ครับว่าค่า def monster มีเท่าไหร่ แต่เรามาเจาะจงว่าค่า pen ของเราตอนนี้สูงพอที่จะทำให้เราตี monster แรงหรือยังแค่นั้นพอครับ โอเคคำถามต่อไปนะครับคำถามเขาบอกว่าทำไมสมการคิด damage ยากๆ ผมคิดได้มีสูตรไว้เทียบ แต่ถ้าเทียบสมการตอนเรียนมีสูตรเทียบเหมือนกันมันยากกว่าตอนอาจารย์งง อันนี้น่าจะบ่นเฉยๆนะ โอเค เอ่อไอคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ชอบครับผมนี่รอ guide pen pencil ก็คือ guide pen นั่นแหละ เอาจริงๆ guide pen ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ต้องไปลงลึกรายละเอียดมากมายหรอกครับ เข้าใจว่ามันคือการเพิกเฉยของ Defense ของ Monster ก็พอครับ เอาเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็ test ให้หมดแล้วนะครับ โอเค <coughs> โอเค คอมเมนต์ อ่า แล้วก็มีคอมเมนต์นี่ครับ จากเอ่อไกลีน่านะครับ เขาบอกว่า พันหกร้อย เนี่ยขึ้นเป็น สามพัน แต่ สามพัน มันติดคีพันหกร้อยไม่ติดคีเออ ไอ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 ตรงเนี้ยหลาย ๆ คนมีปัญหาเยอะนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมมา test ใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูกันนะครับ ตอนเนี้ยคือหลาย ๆ คนน่ะเขาพูดเป็นประเด็นอย่างหนึ่งครับ คือ คือเขาบอกว่าวันนั้นที่ผมตีอ่ะเปเปอร์ผมมันตีติดคีนะครับ ซึ่งเปเปอร์ผมเนี่ยมันมีคีอยู่แค่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เอง ตีให้ดู สามสี่ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ผมผมคาดว่ามันไม่น่าจะติดคีแน่ๆนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้คิดเหมือนผมนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ สุดท้าย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถอด critical ออกเลยแล้วกันนะครับ อันไหนที่มันมีค่า critical อยู่นะผมผมจะเอาออกให้หมดเลย อันนี้อันนี้ผมให้ดูอีกรอบนะ ค่าคีไม่มีแล้วนะ เหลือ ห้าจุดแปด นะ มันไม่ติดแล้วนะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมปิดมอนก่อน มอนคงกระพันนะครับ เอาเริ่มแรกเลยจากมอนเลเวล สามสิบ แล้วกันลีน่าไปเกาะนะครับไปเกาะไว้แล้วก็ตีนะครับ อ่าดู อันนี้ damage มันจะหายนิดนึง ตีไปตึ้ง damage พันสี่ร้อยสี่สิบสามนะครับ สี่อ่ะหนึ่ง สอง สามฮึบ ผมตีดูนะ ปั้งพันสี่ร้อยสามสิบสามนะ เท่าเดิมนะปั๊บปั๊บ เปลี่ยนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ฮึบ อ่า ตีทีจะเป็นพันอ่าพันสี่ร้อยสามสิบสามเหมือนเดิม ถูกไหม เดี๋ยวผมตีโดยที่ไม่ลดเกราะดู พันสองร้อยสิบสี่ นะครับ อ่ะ พันสองร้อยสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ พันสองร้อยสิบสี่ นะครับ ลบเกาะ
Take a rest stop, Lucy.
ฮึบ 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 ตี สองพันสามร้อยห้าสิบ อันนี้ติดคีโอเค ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังติดนะ โอเคเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังติด อ่ะ จัดไป
Are you feeling it?
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ฮึบ ตีที ป้าง พันสี่ร้อยสามสิบสาม อ่ะ ก็คือ ก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตีธรรมดา พันตีธรรมดา ปึ๊บ ตอนนี้ damage อยู่ที่ พันสองร้อยสิบสี่ พันสองร้อยสิบสี่ เพิ่มมา พันสี่ร้อยสามสิบสาม ก็คือเพิ่มมาประมาณเกือบ สองร้อย หน่วย โอเคไหมครับ ก็คือ ก็คือ damage เพิ่มมา สองร้อย หน่วยต่อค่า pen ratio ที่ได้มาอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคไหม แต่หลายๆคนก็คงจะงงว่าแบบ อ่า นี่ไง มันไม่ติดคีไง มันเลยเบาลง ไม่ใช่ครับ ผมถอดของ <laughs> คือ คือผมมาถอดของให้ทุกท่านน่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมถอดไอ item ที่เป็น damage ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ damage ของมันก็ต้องเบาลงเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็เอาให้ดูนะครับว่าระหว่างตอนที่เราเจาะ pen เนี่ย เจาะ pen ศัตรูเนี่ย อ่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage เพิ่มมา สองร้อย นี่ขนาดอยู่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างตัวลิน่าเองเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเขา มีเจาะเกาะ pen อยู่แล้วเนี่ย จะสังเกตว่าเขาตีแรงมากๆนะครับ เห็นไหม เขาตีแรงมากๆเนี่ย เขาตี สามร้อย กว่า ถ้าเกิดแบบรวมทุกท่าเนี่ย damage ก็จะเป็นพันเลยเห็นไหมพัน ถ้าติดคีก็พันสามร้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าเรามีค่า pen เยอะนะครับ มันจะทำให้เราตีแรงเป็นสองเท่าเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าค่า pen มันต้องเยอะพอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ลีน่าผมเนี่ยของมันไม่ได้เต็มใช่ไหม มัน มันให้ค่าลดเกาะของศัตรูเนี่ยมันให้ได้แค่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ skill ก็ยังอัพไม่เต็มอะไรก็ไม่เต็มเนี่ย การได้ damage มา สองร้อย หน่วยเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะก็หมดข้อกังขาไปเลยแล้วกันว่า อ่ารอบนี้คือไม่ติดคีแล้ว ก็คือได้ damage เท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาปรับให้มอนเลเวลห้าสิบให้ดูบ้าง อ่ะ มอนเลเวลห้าสิบ <coughs> มอนเลเวลห้าสิบ ทีนี้มันจะได้แบบหมดข้อกังขาไปเลย ว่าว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ตี อันนี้คือตอนที่ลบเกาะอยู่ครับ damage เก้าร้อยสิบเก้า ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมว่าผมตีเบาลงเยอะจากคลิปที่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้คือผมถอดของคีออกให้ทุกคนเห็นว่า เออ ของ ผมถอดของคีออกไปหมดแล้วนะครับ มันไม่ได้ติดคีเลยนะครับ มันไม่ได้ติดคีเลย เออ
You can't escape.
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถามว่ามันเพิ่มขึ้นไหม มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่ารอบเนี้ย damage มันจะเห็นว่ามันอ่อนแอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครมันไม่มีของครับ อ่ะ เก้าร้อยสิบเก้า รอบที่แล้วตี พันหกร้อย กว่า รอบนี้ตี พันเก้าร้อยสิบเก้า อ่ะ เนี่ยดูนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ เก้าร้อย ถือว่าเยอะไหมครับ สองร้อย แต้มเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเจาะเกาะเนี่ยมันบวกมาเยอะนะครับ สองร้อย แต้มไม่ไม่ถือว่าน้อยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดใน damage หลักหมื่นเนี่ย ก็อาจจะต่างกัน สาม สี่ ห้าพัน ได้เลยนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าตัวละครผมมันไม่ได้ตีทีละ สองร้อย ห้าร้อย อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าตัวละครผมมันตีอยู่หลักประมาณ เอ่อ damage สักประมาณ สอง พัน เอ่อห้าพันอย่างเงี้ย damage มันก็จะต่างกันเท่าไหร่ damage มันก็จะต่างขึ้นมาประมาณพันสี่ พันห้า พันหก มันก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ค่า pen ของตัวของ
All right.
ลีน่าแล้ว และอันเนี้ยผมจะให้ดูนะครับ อ่ะสมมติผมกด
You cannot
E ลีน่าเนี่ย จะสังเกตไหมว่าลีน่ามันตีเกือบเท่าเดิมเลย เนี่ยคือมอนเลเวลห้าสิบนะ คือจำได้ไหมว่าตอนมอนเลเวลสามสิบเนี่ยผมตีสามร้อยสิบหกใช่ไหม แล้ว แล้วตอนเนี้ยลีน่าตีจากสามร้อยสิบหกเป็นเท่าไหร่ เป็น เป็นสองร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่ะสองร้อยแปดสิบหก สองร้อยแปดสิบหก เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสามร้อยสิบหกแต้มกับสามร้อยสิบหก damage กับเอ่อ damage เท่าไหร่อ่ะ กับ damage สองร้อยแปดสิบหกเนี่ย มันต่างกันนิดเดียวเองเห็นไหม แสดงว่าค่า pen ratio มันมีผลมากๆนะครับ มันทำให้เราตีมอนที่มีเลเวลสูงกว่าเราเนี่ย ได้ได้ damage ที่สูงขึ้นกว่าเดิม สังเกตไหมครับ อ่ะ อันเนี้ยน่าจะหมดข้อกังขาไปแล้วนะ คือวันนี้ผมทำให้ดูแล้วมันไม่ติดคีแต่มันเบาเพราะอะไร มันเบาเพราะว่าของผมหายไงครับ เพราะว่าผมถอด disk drive ที่เป็น damage ออก ถอด disk drive ที่มันมีค่าของ pen ติดมาด้วย ค่าของ Attack เปอร์เซ็นต์ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็เลยตีไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เหมือนรอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตีถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เนี่ย ยังไง damage มันก็ขึ้นถึง สองพันสี่ร้อย อยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้มันตีได้แค่ เจ็ดร้อย มันไม่มีทางที่จะเห็นได้ค่าเท่าเดิมนะครับ พอทีเนี้ย damage เราสูงขึ้นเท่าไหร่ ยิ่ง damage เราเยอะ ยิ่ง damage เราสูงขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเห็นค่าของ pen ratio มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันเนี้ยผมฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ว่ารอบที่แล้วที่ผม test ให้ดูเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ได้มีข้อผิดพลาดเลย แต่ตอนนี้คือตีเบาลงนะครับ เพราะว่าของมันหายนั่นเอง โอเค มา น่าจะโอเคนะครับ วันนี้ก็สิบ สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็น่าจะหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในเรื่องของ pen มากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเคสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแนวไหน หรืออยากเเป็นในส่วนของการช่วยว่าแบบเอออยากอยากให้มีคอนเทนต์อะไรเกิดขึ้นในช่องนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ